พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.3 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
การดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลาย พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ แต่จากการติดต่อค้าขายและการเข้ามาอาศัยอยู่ของคนต่างชาติทำให้เกิดกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลาย มาดูการทักทายกันนะครับ
การทักทาย การทักทายเป็นการพูดคุยเมื่อพบเจอกัน การทักทายอาจใช้คำพูด หรือแสดงออกโดยใช้ภาษากาย เช่น คนไทยทักทายโดยใช้คำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พร้อมทั้งยกมือไหว้ ชาวมุสลิมทักทายกันโดยการสัมผัสมือ เรียกว่าสลาม นอกจากนี้ การจับมือยังเป็นการทักทายกันของชาวต่างชาติ
ต่อมานะครับ มาดูการทำความเคารพกันนะครับ การเคารพเป็นการแสดงความให้เกียรติแก่ผู้อื่นอย่างเหมาะสม ในโอกาสต่างๆ การแสดงความเคารพควรปฏิบัติทั้งกาย วาจา และใจ เช่น การกราบพระ การไหว้พ่อแม่ ครูอาจารย์ การโค้งคำนับ มาดูการปฏิบัติตนตามศาสนพิธีกันนะครับ ศาสนพิธีเป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการนับถือศาสนา เพราะศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนทำความดี ศาสนิกชนของแต่ละศาสนาจึงควรนำหลักคำสอนมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และปฏิบัติตนในการเข้าร่วมศาสนพิธีอย่างถูกต้อง และนี่คือภาพของพุทธศาสนิกชนไปเข้าร่วมพิธีกรรมในวันสำคัญทางศาสนานะครับ มุสลิมจะทำพิธีละหมาดวันละ5 เวลา ชาวคริสต์จะไปประกอบพิธีกรรมในโบสถ์คริสต์ทุกวันอาทิตย์ มาดูการรับประทานอาหารกันนะครับ การเผยแพร่วัฒนธรรมก่อให้เกิดวัฒนธรรมการรับประทานอาหารที่หลากหลาย เช่น การรับประทานอาหารโดยใช้ตะเกียบ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนจีน การใช้ช้อนส้อมหรือมีด ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชาติตะวันตก มาดูการใช้ภาษากันนะครับ ภาษาเป็นสิ่งที่ใช้ติดต่อสื่อสารกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน ภาษาที่ใช้ในราชการคือภาษาไทยที่เป็นภาษากลาง นอกจากนี้ยังมีภาษาถิ่นที่เป็นภาษาเฉพาะในแต่ละภาค เช่น ภาษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ใช้ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาเหนือใช้ภาษาไทยถิ่นเหนือ ภาษาใต้ใช้ภาษาถิ่นใต้ การพูดภาษาถิ่นจะทำให้ทราบว่าบุคคลนั้นมาจากภาคใดของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีคนอีกหลายเชื้อชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย และมีภาษาพูดที่แตกต่างกัน เช่น จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ ฝรั่งเศส